วันนี้เข้ามาใหม่นะครับ ก็จะเป็นแบรนด์ Gucci สี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยครับ ก็ขาเอกลักษณ์เฉพาะ Gucci โดยเฉพาะ วันนี้เรามีแว่นแบรนด์ใหม่เข้ามา เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นแบรนด์อะไรครับ unbox กันสดๆเลย เพิ่งแกะครั้งแรกเลยเนี่ย อันนี้ซีลมาอย่างดีคือแบบส่งตรงมาจากต่างประเทศเลย กรอบแว่นก็ซีลมาดีมาก โอเคอันนี้จะเป็นกล่องแว่นแล้วเรามาดูตัวแว่นดีกว่า แบรนด์ที่วันนี้เข้ามาใหม่นะครับ ก็จะเป็นแบรนด์ Gucci โอเคก็ของเพิ่งเข้าเลยเข้ามาเยอะมาก บอกเลยว่าทุกรุ่นยอดฮิตเนี่ยมีแน่นอนที่ร้านอย่างตัวนี้ก็สั่งเข้ามาก็จะเป็นรุ่นยอดฮิตเลยสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยครับ ก็ ขาเอกลักษณ์เฉพาะ Gucci โดยเฉพาะแหมแป้นจมูกก็จะมีโลโก้ของทาง Gucci อยู่ สวยมากนะน้ำหนัก ผมลองใส่ดูก็ค่อนข้างเบานะ ตัวนี้ สวยมากเลย สีก็สี rose gold คือยังไงยอดฮิตแน่นอน Gucci ตัวนี้ ถ้าใครนะครับที่กำลังตามหาแว่น Gucci อยู่ บอกเลยว่าของเราเนี่ยเข้ามาแบบเข้ามาเต็มเลย รับรองว่าเข้ามายังไงก็ได้ Gucci กลับไปแน่นอนครับ ยังไงเข้ามาลองดูกันได้นะครับ